สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทครับ ในช่วงของ Blues Today เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีและก็ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะข่าวฟุตบอลอื่นๆ ที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สนามบินของมาดริดนะครับกำลังเดินทางกลับประเทศไทย ก็กลับมาทันได้ดูเกมเชลซีกับฟลูมิเนนเซ่พอดีเป๊ะเลยนะครับได้ลุ้นได้เชียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจอกันในไลฟ์พักครึ่งแล้วก็หลังเกมอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามการแถลงข่าวของมาเรสกาครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda นะครับอย่าลืมนะเพื่อนๆนะฮะสนับสนุนช่องปาล์มสามบาทห้าบาทก็นี่เลยฮะเข้าเซเว่นไปซื้อ Singha Lemon Soda มาดื่มเชียร์เชลซีแบบสดชื่นตลอดทั้งเก้าสิบนาทีต้อง Singha Lemon Soda นะครับอ่ะไปว่ากันถึงการแถลงข่าวนะครับเรื่องของความพร้อมกันก่อนครับมาเรสกาบอกว่าในเกมล่าสุดเนี่ยเราไม่มีทั้งลาเวียไกเซโดและริสเจมแต่ก็ยังหาทางออกกันได้ครับซึ่งกับการที่เลวายโควิลและเลียมดีแลบเนี่ยจะไม่สามารถลงสนามได้เราก็หาทางออกที่แตกต่างออกไปได้เจาเปโดรพร้อมแล้วนะครับรวมไปถึงนิโคลัสแจ็กสันด้วยนะครับอย่าลืมว่าแจ็กสันเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับขณะเดียวกันก็บอกถึงว่าโรเมโอลาเวียเนี่ยพร้อมลงสนามได้แล้วนะครับคือเอ้ยพร้อมลงซ้อมแล้วครับแต่โชคร้ายที่ คือเขาไม่ได้ลงซ้อมกับเรานะครับดังนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะไม่พร้อมลงเล่นนะครับเพราะฉะนั้นในเคสของโรเมโอลาเวียเนี่ยก็ลงเล่นไม่ได้แน่นอน ซึ่งแฟนเชลซีก็น่าจะเข้าใจได้นะครับขณะเดียวกันครับก็พูดถึงแจ็คสันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอนาคตของเขานะครับเขาบอกแจ็คสันกำลังซ้อมได้ดีแต่โชคร้ายที่เมื่อเกือบสองเกมก่อนเนี่ยเขาโดนไล่ออกซึ่งมันเป็นเรื่องที่โชคร้ายสำหรับเขาและสำหรับเราครับเขากำลังพยายามซ้อมอย่างหนักอยู่สำหรับฤดูกาลใหม่และอนาคตเราอาจจะตัดสินใจดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาแต่ตอนนี้เขาก็ยังโอเคดีเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับสำหรับกองหน้าเพิ่มเติมขณะเดียวกันก็พูดถึงเจาเปโดรครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเจาเปโดรเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงเกมรุกให้กับเราซึ่งนั่นมีความแตกต่างจากนิโก้อยู่เพราะผมเห็นนิโก้แค่ในบทบาทกองหน้าเบอร์เก้าแต่สำหรับเจาเนี่ยผมเห็นเขาลงเล่นได้หลายตำแหน่ง ขณะเดียวกันออกมาปกป้องกองหน้าพูดเกี่ยวกับกองหน้าครับว่าอาจจะต้องมีคนใดคนหนึ่งยิงถล่มทลายไหมบอกแน่นอนครับเจาเปโดรเลียมดีแลบและนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยรู้ดีว่าอยู่แล้วนะครับว่าการเล่นในบทบาทเบอร์เก้าที่เชลซีเป็นอย่างไรในมุมมองของผมเนี่ยผมชอบให้ผู้เล่นอย่างน้อยห้าคนในทีมยิงได้คนละสิบหรือสิบสองประตูมากกว่าการมีคนเดียวที่ยิงได้สี่สิบประตูต่อฤดูกาลเราคาดหวังประตูที่มากขึ้นจากผู้เล่นแนวรุกในฤดูกาลหน้า นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าในเรื่องแผนการเล่นเนี่ยสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ครับทุกเกมเราพยายามปรับตัวผู้เล่นเล็กน้อยครับมีการปรับตัวผู้เล่นปรับทีมนะครับเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาและพรุ่งนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมเป๊ะเลย นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าผมได้ดูนัดเรอัลมาดริดพบกับเปเชแต่ผมดูผ่านทีวีครับอุณหภูมิในโรงแรมเนี่ยมันเย็นสบายมากเลยล่ะ เราเคยเล่นในสภาพอากาศที่แตกต่างมาแล้วซึ่งเกมพรุ่งนี้จะเตะบ่ายสามโมงตามเวลาท้องถิ่นและเราพยายามปรับตัวให้ได้ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าคุณจะมองว่ามันเป็นข้อได้เปรียบหรือเสียเปรียบก็ได้ เกี่ยวกับประสบการณ์ของเราที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับฟลูมิเนนเซ่นะครับมันขึ้นอยู่กับมุมมองครับเราเพิ่งผ่านหนึ่งฤดูกาลเต็มใน Premier League มาด้วยกันเราอาจจะเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดอันดับหนึ่งหรือสองในรายการนี้ซึ่งมันก็เป็นบททดสอบที่ดี ขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงความสำคัญของไกเซโดครับเขาบอกไกเซโดเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของฤดูกาลครับเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากสำหรับเรารวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยครับถึงแม้ในตำแหน่งนี้เรามีลาเวียอยู่และเราก็เคยใช้อังเดรซานโตสเล่นในตำแหน่งนั้นเหมือนกันซึ่งเราพอใจครับแต่พอใจมากกว่าเมื่อมีมอยเซสไกเซโด นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงเตียโกซิวาครับเขาบอกว่าพวกเราให้เกียรติเตียโกซิวาอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับแต่เราไม่ได้เตรียมทีมเพื่อที่จะโฟกัสนักเตะแค่คนคนเดียว ซึ่งฝั่งของเตียโกซิวาเนี่ยก็ออกมาสัมภาษณ์พูดถึงเชลซีนะครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าผมรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้ผ่านมาครับเชลซีเป็นทีมที่พิเศษมากๆในชีวิตของผมผมคว้าแชมป์ในรายการใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งในอาชีพการค้าแข้งของผมที่นั่นนะครับก็ถือว่าความสัมพันธ์ยอดเยี่ยมนะซิวากับเชลซีส่วนข่าวซื้อขายนักเตะครับ อี เอส พี เอ็น รายงานเรื่องมาดูเอเก้ล่าสุดครับบอกว่าอัปเดตดีลมาดูเอเก้กับอาร์เซนอลแหล่งข่าวระบุว่าการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปและอาจปิดดีลได้ในสุดสัปดาห์นี้โดยค่าตัวอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโร ขณะเดียวกันครับเป็น breaking news นะครับหลังจากมีข่าวไมค์เมยองวนเวียนอยู่สุดท้ายคดีพลิกครับอเลกรีครับออกมาบอกว่าไมค์เมยองเนี่ยดีลของไมค์เมยองที่ไปเชลซีเนี่ยล่มไปแล้วเขาบอกว่าผมมีความสุขมากที่เขาตัดสินใจอยู่ต่อกับเราครับไมค์จะยังเป็นกัปตันทีมและเขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในยุโรปเพราะฉะนั้นคดีพลิกเลยฮะพอเชลซีไม่จ่ายแกอยู่ต่อเฉยเลย ขณะที่ อี เอส พี เอ็น ครับฟาบิสฮอว์กินรายงานครับบอกว่า บี อาร์ เอล เนี่ยได้ติดต่อพยายามคว้าตัวอักเซลดิซาซี่จากเชลซีครับซึ่งเชลซีตั้งค่าตัวไว้สามสิบล้านยูโรโดยตอนนี้การเจรจากำลังดำเนินอยู่ขณะที่นิวคาสเซิลก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตาดูสถานการณ์ของดิซาซี่เช่นกัน นอกจากนี้ครับก็มีบทสัมภาษณ์ของมาร์คุคูเรยาครับออกมาบอกว่าพวกเราเนี่ยได้ดูเกมของฟลูมิเนนเซ่ไปบ้างแล้วนะครับพวกเขามีนักเตะที่เก่งมากมีความมุ่งมั่นสูงและพวกเขามีเตียโกซิลวาเขาคือตำนานของวงการฟุตบอลครับเป็นผู้เล่นระดับท็อปซึ่งเราหวังว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีและเอาชนะเกมนี้ได้ ขณะเดียวกันซิวาเขาพูดถึงซิวานะครับได้คุยกันด้วยกุกุเรย่าบอกซิวาเนี่ยส่งข้อความมาผมก่อนเกมรอบรองก่อนรองชนะเลิศว่าไปลุยกันครับหวังว่าเราจะได้เจอกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าผมก็ตอบกลับไปว่าไปลุยกันครับตอนนี้เรามีโอกาสได้เจอกับเขาอีกครั้งหวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีและชนะเกมนี้เพื่อผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ขณะเดียวกันโมเสสไกเซโดให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าใช่ครับผมคิดว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตแต่ผมก็ยังพัฒนาได้อีกเยอะนะครับผมมักจะพูดเสมอว่าผมไม่มีขีดจำกัดและผมอยากเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ขณะเดียวกันนะครับ เจาเปโดรครับ ก็ออกมาพูดถึงตอนที่เชลซีเซ็นสัญญากับเขานะครับ เขาบอกว่าผมอยู่ที่ริโอครับหมายถึงริโอเดจาเนโรนะครับซึ่งผมมีเทรนเนอร์ส่วนตัวและผมก็ฝึกซ้อมอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยผมจึงพร้อมเสมอครับลองนึกภาพสิถ้าผมไม่ได้ซ้อมเลยเชลซีโทรมาหามันคงจะยากกว่านี้แม้ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อนและครอบครัวแต่ผมก็ทำให้แน่ใจว่าร่างกายผมนั้นพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการ แถลงข่าวนะครับก่อนเกมซะเยอะนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมอัปเดตตลาดซื้อขายเพิ่มเติมให้แล้วกันซึ่งเชลซีเมื่อวานเนี่ย มีมาริสกาให้สัมภาษณ์พูดถึงเจาเปโดรครับมีคนถามว่าเจาเปโดรเล่นตรงไหนแน่เขาบอกเจาเปโดรเล่นเล่นริมเส้นเล่นเป็นเบอร์สิบแล้วก็เล่นเป็นเบอร์เก้าได้ก็คือเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงเกมรุกนะครับสำหรับเจาเปโดรนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องของอักเซลดีซาซี่แล้วนะครับก็มีรายงานว่า ทาง เชลซีครับนะฮะกับ บริษัทที่ชื่อว่า เอฟ โอ เอส เนี่ยดีลจะไม่เกิดขึ้นครับ ก็ต้องเกิดขึ้นหลังจากรายการ FIFA Club World Cup นะครับก็อาจจะเป็นสปอนที่น่าจะเข้ามาสนับสนุนนะครับขณะเดียวกันอลันเชียเรอร์ครับออกมาพูดถึงเจาเปโดรครับเขาบอกผมคิดว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ชาญฉลาดอีกครั้งของเชลซีครับผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆสำหรับเจาเปโดร ผมรู้ว่าเขาประสบปัญหา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กับไบรตันนะครับ คือเหมือนมีปัญหามาก่อนหน้านี้ หนึ่งถึงสอง ครั้งกับไบรตันนะครับแต่ผมคิดว่านั่นคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมนะครับฉลาดมากๆและเมื่อพวกเขาต้องต่อสู้หลายๆด้านในฤดูกาลหลายๆเกมเนี่ยพวกเขาคงไม่มีผู้เล่นที่มากพอนะครับก็ถือว่าโชคดีนะสำหรับทางเชลซีที่เซ็นเจาเปโดรอะไรลักษณะแบบนั้นขณะที่ไมก้าริชาร์ดครับอดีต นักเตะของแมนซิตี้ก็บอกว่ามาดูเอเก้เนี่ยเขาจะไปเล่นที่ไหนเขาเพิ่งเล่นในเชลซีฝั่งซ้ายเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับผมชอบเขาจริงๆครับในฐานะนักเตะแต่ผมชอบเขาในตำแหน่งทางฝั่งขวามากกว่าและเขาคงไม่ได้เล่นก่อนบูคาโยซาก้าใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผมไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่อาร์เซนอลดึงมาดูเอเก้นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับส่วนคลิปวิเคราะห์เนี่ยผมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วยังไงฝากติดตามรับชมกันด้วยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับไปที่เมืองไทยแล้วไปเจอกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ